Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งห้าศูนย์ เหมือนเดิมนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ที่ สมดุลที่สุดนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมคือเซิร์ฟเวอร์ที่สมดุลที่สุดนะครับผมไม่มีใครบอกหรอกครับว่ามันสมดุลมีผมคนเดียวนี่แหละครับที่ว่าบอกว่ามันสมดุลนะครับผมเออโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวฟุบุกินะครับผมแล้วลองเอาไปตีดูหน่อยแล้วกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับฟุบุกิของลุงยุทธนะครับผมเออแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องลุงยุทธ Channel ด้วยนะครับโอเคครับผมไปกันเลยครับ เอ่อฟูบุกิของผมนะครับผมพลังหกสิบห้าล้านนะครับผมก็ปั้นแบบ เอ่อไม่ไม่แบบปั้นแบบเบาๆอ่ะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคือมันยังไม่จัดหนักจัดเต็มเท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่าตอนแรกอ่ะผมว่าผมจะทำสุดใช่ไหมเออผมมองว่าผม ทำไม่ต้องสุดดีกว่าเดี๋ยวเราเก็บงบไว้ทำอัศวินดีกว่าอัศวินจักรกลค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับผมเออพลังหกสิบห้าล้านนะครับผมก็เป็น อ่าอ่าเป็นใส่เซ็ตเกราะจักรกลไปนะครับผมอัพดาวตันๆกันไปเลยนะครับบวกกับการ์ด buff ตันๆกันไปเหมือนกันนะครับผมอุปกรณ์จะประมาณนี้นะครับผมที่ใส่ไปนะฮะแล้วก็ ทักษะการ์ด buff อะไรเราก็ใส่กันแบบนี้ครับอ่าแผ่นทักษะเราใส่กันแบบนี้ครับผมอ่าผมใส่เป็น แผ่นทักษะนรกนะครับผมเลเวลเจ็ดสองอันนะครับผมแล้วก็แผ่นต่อต้านหนึ่งอันนะครับตามด้วยเอ่อตามด้วยตามมีตามเกิดนะครับ <laughs> ก็เป็นแผ่นกำแพงหนึ่งครับเวลเจ็ดนะฮะแล้วก็แผ่นเอ่อนรกอีกอันหนึ่งนะครับเวลเจ็ดเหมือนกันตามด้วยแผ่นต่อต้านเวลแปดนะครับที่ใส่นะฮะจะประมาณนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมส่วน มีอะไรอีกไหมไม่มีอะไรแล้วแหละไอ้ตรงนี้เราก็ยังไม่ค่อยได้ปลดกันไปสักเท่าไหร่นะจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับฟุบุกิดูดิเอฟเฟกต์ฟุ้งวิ่งฟุ้งวิ่งแต่รู้สึกว่าร่างนี้มันจะเล็กไปนิดนึงนะครับเล็กไปนิดนึงไม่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 ได้ลามกนะครับคือคอมันเล็กไปนิดนึงนะครับฟูบุกิร่างนี้นะครับโอเคครับผมไปเราไปดูกันหน่อยแล้วกันครับผมเปิด passive สองนะครับผมคือ passive หนึ่งเนี่ยมันจะต้อง ulti ก่อนนะครับมันถึงจะติดสถานะล็อกเป้าหมายนะครับ ก็คือล็อกเป้าหมายเนี่ยมันจะกันอ่าไล่ ulti ทุกประเภทเลยนะครับผมไล่โจมตีทุกประเภทนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น part สองอ่ะลงสนามปุ๊บมันจะติดอ่าสถานะพายุเลยนะครับผมสถานะอ่าล็อกเป้าหมายนั่นเองนะสังเกตดูง่ายๆ part หนึ่งต้อง ถ้าจะเล่น part หนึ่งต้องเล่นทีมที่มีความเร็วจัดๆเลยนะครับมันถึงจะบล็อกกันพวกแฟดกันพวกคิงอะไรได้นะครับสำหรับ part หนึ่งนะแต่ผมเปิดเป็น part สองมานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอืมมามาดู อ่า passive นะครับ passive เพิ่มค่า เอช พี ถาวรนะครับผมเออแล้วก็ลด damage ไม่ติดคีด้วยนะครับส่วน ulti ก็อย่างที่บอกเลยนะครับถ้าเกิดเราปล่อย ulti แล้วมันก็จะไปล็อกสถานะคือล็อกเป้าหมายกับฝั่งศัตรูนั่นเองนะครับเอาง่ายๆแบบนี้แหละจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมส่วนท่าหนึ่งก็คือโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างพลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับฟุบุกิของผมพลัง หกสิบห้า ล้านโหดจัดหรือเปล่าไม่รู้แต่เราต้องไปลองดูกันก่อนนะครับผมว่าลงสนามแล้วเนี่ยเอาทำไมทำไมอยู่ดีๆไซตามะมาวิดพื้นครับวิดพื้นอีกแล้ววิดพื้นอีกแล้ว รู้สึกว่ามันจะดึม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 จนวิดพื้นนะครับจังหวะนี้นะสำหรับฟูบุกิเข้าทีมมาแล้วก็พลังสามร้อยเก้าสิบเก้าล้านนะครับมีโอ้โหพลังหายไปเยอะเลย หลังจากเอาแฟดออกไงคือแฟดผมมันสุดไงผมเอาแฟดออกไง แฟดผมมันสุดไงเออมันอาวุธสี่ดาวด้วยนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ห้าดาวด้วยนะฟูบุกิยังยังไม่สุดเท่าไหร่เดี๋ยวรอพลังสุดน่าจะสุดเหมือนกันนะครับสำหรับ ฟูบุกินะครับอาวุธเข้าเดี๋ยวผมก็จะมาจัดการให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนวันนี้เราไปจัด พี วี พี กันหน่อยแล้วกันนะครับมีใครตั้งทีมไว้ให้ผมตีไหมเนี่ยตีแบบ เบาๆขำๆก็พอเออเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผมไม่อยากไปตีในเฮ้ยเอาทีมนี้ก็ได้นะทีมเขามีเอ่อ เอ่อเจ้าตัวระเบิดอะระเบิดแล้วมีทัชใส่มาด้วยครับโอ้โหมีทัชอะไรล่ะฟูบุกินะครับกูจะตีชนะมันหรือเปล่าวะเนี่ยไปลองดูครับกับ แซด จี อะไรเนี่ย G อะไร เจ จี ซี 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 อะไรนะเอออืมมาครับผมเริ่มเกมมาก่อนเห็นไหมมันจะติดพายุครับฝั่งฝั่งคู่ต่อสู้เห็นไหม เออของเขาก็ part สองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นพายุลอยขึ้นมาเลยนะครับผมเออจัดไปครับขวานโจมตีจังหวะนี้ของ LUNG YUT CHANNEL ครับผมจัดไปก็บีมไปหนึ่งทีครับโอ้โหบอกได้เลยว่าขวานโจมตีไปอีกหนึ่งทีครับมาแบมไปอีกหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ระเบิดบุ้มบั้มบุ้มบั้มเต็มจอไปหมดเลยครับฝั่งนู้นได้เปิดมาบ้างครับเป็นซอมบี้แมนนะครับผมขวานสับยักษ์ใหญ่เอ้ยไม่ใช่ขวานสับยักษ์ใหญ่มันของของอีกตัวหนึ่งนะครับมาแล้วผมได้เปิดนะจังหวะนี้ครับผมมาแล้วบีมโอ้ยพันสามร้อยล้านครับผมโอ้โคตรแรงแล้วมาดูเฮอริเคนรอบทิศของเรานี่ครับถ้าปั่นโอ้ปั่นโค้งโค้งโอ้โห สวยจัดแล้วมีระเบิดบึ้มบั้มนะครับผมแล้วทีฝั่งนู้นเดี๋ยวมาดูบ้างการปั่นปั่นโค้งโอ้โห skill สวยงาม น่ารักมุ้งมิ้งมากครับผมสำหรับ skill ครับจัดไปฮะจังหวะนี้สะสมพลังโจมตีฝั่งนู้นบึ้มมาหนึ่งทีห้าร้อย ยี่สิบหกล้านครับโอ้โหจัดไปครับจังหวะแล้วก็ตีไปหนึ่งทีครับสำหรับกระบองเหล็กทางฝั่งนู้นครับ มาที่ไฮโลแกรมสไตล์ครับผมบึ๊บบับบึ๊บบับ วัม เอ้าโดนระเบิดไปครับนี่ครับเป็นไงฮะดาวจรวดยุงแดงแรงฤทธิ์ของเราวุ้มปาดแวว เรียบร้อยตายหมดครับเขาก็เหลือแบบ เหลือสามตัวครับท่านผู้ชมแล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งทีครับจังหวะนี้ยังไงต่อโกเคตือผมต่อยหน้าราชาไปหนึ่งทีครับแล้วก็ตามด้วยจังหวะนี้เป็นซอมบี้แมนฮะโอ้โห ซอมบี้แมนผมขวานโจมตีไปจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็โดดขึ้นไปฟาดไปหนึ่งทีครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วก็ตามด้วยลูนทะลวงของฝั่งตรงข้ามครับเลือดผมก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับขวานโจมตี บีมไปหนึ่งทีครับโอ้โหยังเบาครับผมโอเคมาไปกันต่อครับมาผมบ้างผมบ้างครับผมสะสมพลังโจมตีกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ทุบกระบาลไปหนึ่งทีครับโอ้โห บอกได้เลยว่าเฮอริเคนรอบทิศจังหวะนี้ skill สวยงามจัดจัดฮะจริงจริงจริงจัดเลยนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยมาแล้วจังหวะนี้โอ้ห้าร้อยสอง ห้าร้อยสองล้านนะครับผมโอเคมายุงผมตีธรรมดาไปครับ damage เท่าขี้มดครับผมนี่ตีไปอีกหนึ่งทีครับตอนนี้เหมือนเอายุงมาแทงอ่ะ เหมือนเอายุงมาเฮ้ยแล้วมีซอมบี้แมนล้มลงไปครับโดนติดสถานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซอมบี้แมนติดสถานะแล้วก็ล้มนอนเทงเต้งลงไปเลยครับต่อยหน้าไปหนึ่งทีครับเออก็มาดีครับจานจานก็มาดีครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมาโอเคครับขวานโจมตีของผมไม่ได้นอนฮะผมไม่ได้นอนนะผมไม่ได้นอนนะเออไปหนึ่งทีครับโอ้โหแล้วก็ไล่ไปอีกหนึ่งทีครับ แบมไปหนึ่งทีครับโอเคสวยโอเคสวยมาจัดไปครับขวานโจมตีครับลุกขึ้นมาขวานโจมตีอะไรขวานโจมตีนะครับโอ้โห คือแบบ ชิลจัดครับแต่เรามารีวิวให้ดูเอฟเฟกต์เฉยๆนะทุกคนเรามารีวิวทัตสึเบกินะครับผมเราเขาไม่ได้ตั้งทีมจริงไว้ไงเออถ้าเราไปตีทีมจริงเราก็จะแบบเหนื่อยๆนะครับผมหลาย turn หน่อยอะไรแบบนี้ นี่ครับโอ้โหปั่นฮะปั่นไปแล้วทางนู้นก็นอนดีครับนอนดีครับสะสมพลังโจมตีทุบกระบาลไปห้าร้อยแปดสิบหกล้านของผมเป็นไงบ้าง ของผมเป็นไงบ้างไม่เป็นอะไรครับไม่มีอะไรครับดาวจรวดปิดจ็อบไป ปิดจ็อบไปดาวจรวดครับปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีครับเจ็ดแสนสามครับโอ้โหเจ็ดแสนสามหรือเจ็ดล้านไม่รู้ครับแต่เราดูกันต่อไปครับรูปอ้าวเรียบร้อยครับ โดนจักรพรรดิเด็กต่อยหน้าครับผมโอ้โหผมผมคิดว่านะ ฟูบุกิเนี่ย ได้ความได้ความสวยได้ความน่ารักครับคนเลยชอบครับ skill มันก็เอามากันพวกตัวไล่ ulti โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้เปิดแฟลชนี่คือยิ้มเลยครับใครที่ไม่ได้เปิดแฟลชคือยิ้มเลยนะครับแล้วรอมาเอา ฟูบุกิไปเออแล้วก็มันก็จะเป็นที่แบบว่ากันพวกไล่ ulti ทั้งหมดนะครับ แฟลชประกายแสงตก meta โดยสิ้นเชิงครับผมโอเคครับผมเรียบร้อยกันไปครับวันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ